หมาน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  ถุงใส่อยู่ไสล่ะ
รถเฮาพุ้น
โอ้
โอ้ย ฮ้องอุบๆ พุ้น
สองกุ๊กเสียงใหญ่ตัวนี้ แต่ว่าคู่ธรรมดาพี่น้อง นกจารย์ไหม หมาน
คือเก่า
สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม นกเขาใหญ่ป่าร้อยครับอาจารย์ พาอาจารย์ไปต่อนกนะครับผม ครับผม เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับ <laughs> รถยางรั่วนะครับผม โอ้ย นะครับ นี่ครับ ยางรั่วอยู่นี่ครับ สนามบินท่าใหม่ครับผม นะครับ ให้อาจารย์ไหมไปพุ้นครับ มื้อนี้เป็นเสาร์วันอาทิตย์พร้อมครับ จักร้านสิเปิดหรือบ่ร้านเนี่ย เปลี่ยนยางครับผม กับปิดขี่สายๆ มานะครับ ก็เลยให้เพิ่นไปเปลี่ยนยาง ผมก็ย่างเข้ามานี่ครับ ย่างเลาะเข้ามานี่ครับผม พุ้นครับ เขาลูกนั้นครับผม นกหลายครับ สนามบินนะครับผม จักร้านสิเปิดหรือบ่ครับอาจารย์ ครับ มากะเจ้าของบ้านเพิ่นมาถามครับ เพิ่นสงสัยนะครับ เนี่ยครับ มาถามว่าไปไหนครับมานะ โอ้ ว่ารถยางรั่ว <laughs> ไปเปลี่ยนยางครับ เป็น <coughs> หน้าเพิ่นสิหวงนะครับ จักนะครับผมเนาะ หวง ย่างเข้ามาหลบแดดจักหน่อยนะครับ มันแดดบ่งกันครับ นั่นเป็นที่หลวงครับ เลยมาในเป็นที่ <coughs> ของเขาเจ้านะครับ เพิ่นก็เลยย่างเข้าไปในบ้านครับ เอาเก้าอี้มาให้ตัวหนึ่งนะครับผมเนี่ย เป็นย่านปวดขานะมั้ง <laughs> พุ้นบ้านมันอยู่ข้างในบ่ครับ เลยเอาเก้าอี้มาให้ตัวหนึ่งครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ บ่มีหยังนะครับ รออย่างเดียวครับอาจารย์ โอ้ย สวยครับ นั่งถ่าอย่างเดียวครับผม ครับ เจ้าของบ้านเพิ่นใจดีใครอยู่อะ นี่ครับ อาจารย์ไหมจักร้านสิเปิดหรือบ่นะครับ เพิ่นบอกว่าคันไปแล้วก็เอาเก้าอี้วางไว้นี่แหละครับ เพิ่นว่าวางไว้ทางเข้าบ้านเพิ่นนี่ครับผม คันบ่สายเนี่ยก็สิไปต่อนะครับ คันว่ามาสายก็สิกลับบ้านนะครับผมอาจารย์ เรียบร้อยครับ เจอคลื่นคมไปได้ละ สองกุ๊ก โอ้ เสียงใหญ่ โอ้โห
กุ๊กเลยนะ ฮ้องกุ๊กเลย
เอ้า โอ้ นกแก่ป่าดินี่ เบิ่งเลย หางดำปึ๊ดเลยบ่นะ เป็นสองกุ๊ก มีทีเด็ดบ่วะ โอ้ ลายอย่างงามเลย นกฝึกเฮ็ดให้พี่น้อง
เก็บแต้มสอง
เอาถือ จังได๋ล่ะ โอ้ ลายอย่างงามเลย สองกุ๊กเสียงใหญ่เด้นี่
บ่ย่านไผเลยครับ
ไล่ออกสองสามเทื่อเลย
โอ้
จังได๋ล่ะ โอ้
เอ้า นี่
เรียบร้อย พอได้แก้คืนอยู่ <laughs> หมานแล้ว หมานแล้ว ไป
พี่น้องเอ้ย เอ้า พอดี
หมาน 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 ถุงใส่อยู่ไสล่ะ
รถเฮา
โอ้
โอ้ย ฮ้องอุบๆ พุ้น
สองกุ๊กเสียงใหญ่ตัวนี้ แต่ว่าคู่ธรรมดาพี่น้อง นกจานไม้ หมาน
คือเก่า
ยังหมานเลย คือเก่า โอ้ เบิ่งลายเบิ่งนะ จับขนาดออกดู ปอแม่ ปอลายความงามเนาะ ถี่ยิบ เสียงบ่ต้องห่วง ไป กลับบ้านเฮา ฝนสิตกแล้ว โอ้
อ่ะ ฝาก